มีศีลก็สุขล้ำเมื่อมีธรรม <coughs> ก็สุขใจขอความดีงาม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระมัชฌิมนาวกะ พระมเณรน้อยขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาปสาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วนะโยมธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ เจ้าวาดวัดอินทารามรองเจ้าคณะอำเภออัมพวาตำบลเมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เวลา1 ทุ่มตรงนะโยมนะ1 ทุ่มตรงธรรมะ สาระน่ารู้อันเป็นประโยชน์สวัสดิผล ก็บอกจะเป็น พระเป็นเณร พระก็ฟังได้สามเณรก็ฟังดี ญาติโยมเถรชี อุบาสกอุบาสิกาฟังธรรมะมีสติได้ก็สบายใจนะโยมนะ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นโยมต้องใคร่ต่อการศึกษาธรรมะทั้งนั้นแหละ ธรรมะนี่สำคัญ ศึกษาธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรม ตามสมควรแก่ตน คำว่ายา กินได้รักษาได้แค่กาย แต่ยาวิปัสสนารักษาใจ ต้องกินทั้งสองขนานนะโยม จึงจะแก้ปัญหาได้อย่างชะงัดเลย โมทนาสาธุแชร์วิดีโอกับชาวลพบุรี ชาวลพบุรีถึงชาวลพบุรี ซึ่งมีสมาชิก 14,685 โมทนาสาธุด้วย ฟังแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะ หนึ่งแชร์ก็หนึ่งบุญหนึ่งไลค์ก็หนึ่งบุญ <coughs> กดทั้งแชร์ทั้งไลค์บุญใหญ่แลนะโยม ทั้งแชร์ทั้งไลค์บุญใหญ่นักโลก บุญใหญ่มากเลยโยมนะ ช่วยกันเผยแพร่ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ <coughs> การให้ธรรมะเป็นทาน เป็นยอดแห่งบุญย่อมชนะ การให้ทั้งหลายทั้งปวง นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ใคร่ ต่อการศึกษาธรรมะนะโยม ธรรมะ และปฏิบัติตามธรรมะนี่ ตามสมควรแก่ตนที่จะพึงทำได้ เมื่อปฏิบัติตามได้ดีแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น โยมก็มีความสุข มีความสุข ความสุขความเจริญจะติดตามมา สำหรับผู้ที่สนใจต่อการฟังธรรมะ จากแนวทางการ แนะนำพร่ำสอนท่านผู้รู้ ท่านผู้รู้ อย่าขี้เกียจ ในการ ฟังธรรมตามวันและเวลา โอกาส ดีนาทีทอง เป็นของญาติโยมและโยม โยมอาจจะถามว่าหลวงพ่อมาพูดทุกวันทุกวัน ไม่มีเซ็งไม่มีเบื่อมั่งไหม บางครั้งก็มีเหมือนกันนะโยมตอบตามตรงเลย แต่ว่า อาศัย ทอทหารอดทนแต่ความลำบากอดทนแต่ความตาก อดทนแต่ความเจ็บใจ ไม่ยอมเป็นทาสกิเลสนะโยม ถ้ายอมเป็นทาสกิเลสก็หยุด แล้วใครจะทำใหม่ เดี๋ยวก็หยุดบ่อยเลย หยุดไปหยุดมาหยุดมาหยุดไปเลิกเลยโยมเนี่ย กิเลสมันพาไปนะโยมนะ แต่ว่าเป็นตายร้ายดีไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเวลาอำนวย ต้องได้ยิน ธรรมะออนไลน์สดๆเลยนะโยมนะ ไม่ไปไหนโยม สู้ตลอดกาล เพราะนั้นโยมต้องเป็นผู้สนใจแต่การฟังธรรม อาตมาก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆ อย่าเกียจคร้านการฟังธรรมนะโยม หมดโอกาสดีนาทีทองเป็นของโยมแล้ว หากมี ก็ ถามได้ ถ้าไม่รู้ก็จะเปิดตำราไปถามผู้รู้แล้วก็มาตอบ เขาบอกว่าเข้าไปนั่งใกล้ กับท่านผู้มีศีลเนี่ยมันเย็น ชุ่มฉ่ำใจนะโยมนะ ชุ่มฉ่ำใจ และยิ่งเป็นพระอุสูตรด้วย ผู้ทำดีด้วยเนี่ยก็จะได้ข้อคิดสะกิดใจ เพราะท่านผู้มีศีลนี่ หรือทรงศีลเนี่ย จะเป็นบรรพชิตที่คฤหัสถ์จะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสได้ดังนั้นละโยม เขาจะเป็น คนปกติมีความสำรวมกายสำรวม วาจา เรียบร้อย ตามขอบเขตพระธรรมวินัย ไม่นอกเหนือจากพระธรรมวินัยนะโยมนะ เคร่งครัด บรรพชิตก็227ข้อ ญาติโยมทั่วไปก็5ข้อ ถ้ายกระดับขึ้นเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็8ข้อ ตามความสมัครใจไม่ได้มีบังคับนะโยม พุทธศาสนาเราไม่บังคับใคร ใครจะทำก็ได้ใครไม่ทำ ลักษณะการปฏิบัติถูกต้องตาม บทบัญญัติอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่ทรงศีล เป็นพระหุสูตร หรือเป็นผู้ที่ได้สดับ รับฟังเรื่องราวทั้งหลายมามาก ได้อบรมบ่มนิสัยมามากนะโยม วันนี้ก็ได้ฟัง อาจารย์พระพรหมบัณฑิต อดีตอธิการบดีมจรของเราเนี่ยท่านมาพูดเรื่อง รัชกาลที่5พระปิยมหาราช พระองค์แตกฉานมาก รู้กลยุทธ์ ของฝรั่งเศสรู้กลยุทธ์ของอังกฤษ ทำไมต้องการ แผ่นดินไทยต้องการแผ่นดินในเอเชียเนี่ย ท่านปกป้องไว้ ยอมเสียแผ่นดินบางส่วนเพื่อแลก กับอิสรภาพความเป็นไทย ฟังแล้วประทับใจมากโยมนะ ประทับใจมากความรู้นี้ หาไม่ได้อีกแล้วท่านคัดเอามาพูด วันนี้ ฟังตั้งแต่ 9 โมง ถึง 11 โมงครึ่ง 2 ชั่วโมงเต็มมาโยม โอ้ประทับใจ ในอาชญาภาพ ของพระปิยมหาราช ก็100 กว่าปีมาแล้วนะโยมนะเนี่ย ประชาชนคนไทยก็ไม่ลืมพระองค์ พระองค์เป็นผู้ที่เลิกทาส สั่งให้เลิกทาสเลย ไม่งั้น ถ้าไม่เลิกทาสแล้วเป็นเรื่องนะโยมนะ เลิกทาสพระองค์ให้เลิกทาส รัชกาลที่ 5พระปิยมหาราช เป็นผู้ดำริให้มีรถไฟเกิดขึ้นในประเทศ ตอนนี้เป็นรถไฟแรงสูงแล้ว แต่ของเราก็ยังช้าต้วมเตี้ยมนะโยมนะ สู้ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ได้ ทำรถไฟลอยฟ้าเทียมภูเขา มาประเทศลาวแล้วนะโยม มาประเทศลาวแล้ว ต่อไป ไปขึ้นรถไฟที่ลาวไปประเทศจีนได้อย่างสบายเลย รวดเร็วมาก จีนเขากล้าได้กล้าเสีย นั้นฟังแล้วประทับใจ ว่าร.5นี่ พ่อหลวงร.5สมเด็จพระปิยมหาราชนี่โอ้โห ท่านลงทุนเดินทางไปต่างประเทศด้วยพระองค์เองเลย เป็นต้นฉบับ เปิดโรงเรียน ให้ ลูกหลานไทยได้ศึกษาเล่าเรียน การจะพัฒนา อะไรก็ตามต้องมาจากการศึกษา การศึกษานี่สำคัญที่สุด นี่ละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ต้องศึกษา และก็รักในการ ศึกษาในธรรมปฏิบัติในธรรมฟังในธรรม ให้มากๆเนี่ย ธรรมะจะสอนให้เรานั้นเป็นคน ขยัน สอนให้เราเป็นคนทันสมัยใหม่เสมอ เมื่อตอนเช้าก็ติดค้างไว้เรื่องมรณสตินะโยมนะ มรณสติ วันนี้ก็ไปเทศ ให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง ผู้ตายคุณโยมกิ้มอายุ92นะโยม อายุยืนมาก ท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม เสียสละ ได้ฟังจากหลวงพ่อพระครูสมุทรธีรคุณแล้ว ปลื้มใจ ท่านได้งบประมาณมาทำสะพาน ฝั่งนี้ได้แต่ฝั่งนู้น ยังไม่มี ที่จะทอดได้ สงสัยต้องคืนเงินให้แก่อบจ.แน่นอน แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งของวัดอินทราม ไฟเขียว 100% อยู่แล้ว พออยากจะช่วยท่านเพราะได้สะพานตัวนี้ ก็จะระบายรถออกได้ อย่างสะดวกโยธิน ปรากฏว่า คุณโยมกิ้ม 92 เนี่ย พระครูสมุทรธีรุณเข้าไปหา บอกเอาเลยหลวงพ่อ จะตัดตรงไหนอย่างไรจะใช้ขี่ขนาดขี่ถนนให้หมดเลยโยมโอ้โห พระครูสมุทรธีรคุณบอก ท่านโล่งใจเลย โล่งใจ ตอนนี้ถนนก็ราดยางไปแล้ว เสียสละโยม จะเป็นนักเสียสละเป็นผู้ให้ วัดจัดปริวาสกรรมไม่มีที่ดิน ท่านก็ยก ที่ดินหน้าวัดให้พระไปสวดไปจำวัด แปลงนั้นน่าจะ20 ไร่โยม ยกให้พระไปทำกิจกรรม เจริญสมาธิวิปัสสนา ได้บุญหลายเลยนะโยมนะ ได้บุญใหญ่มาก นั้นอายุ ของคุณโยมจึงยาวถึง92 ปี ไม่ธรรมดานะโยมนะ ปุพเพกตปุญญาตาจริงอยู่มีบุญไว้เมื่ออดีตชาติ รักษาศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง มาบวกในปัจจุบันชาติก็ทำดีเข้าไปอีก ได้สองต่อสองเด้งเลยนะโยมนะ อดีตก็ทำดีปัจจุบันก็ทำดีบวกกัน มันก็เลย double ดีเลยโยม ลูกชายก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่6ก็แบบเดียวกับพ่อใจดีเหมือนกัน มีเหตุมีผล รู้จักตนรู้จักประมาณใช้ได้โมทนาสาธุ นี่แหละญาติ ทั้งหลายพระเจ้า ตรัสว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วน ภิกษุใด ถ้าเจริญมรณสติเป็นนิจ เจริญ ด้วยมรณสติอยู่เป็นนิจ พิจารณามรณสติอย่างนี้ว่าโอ้หนอ โอ้หนอ หนอที่นี้คือชีวิตของเรานี่แหละโอ้เราหนอ โอ้ หลวงพ่อแดงด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถหนอเงี้ย แล้วอาจจะมีชีวิตอยู่ ชั่ว เวลา ช่วยละเวลานะโยม มันจะไม่มากกว่า100 ปีอ่ะ เอาอย่างเก่งให้100 ปี เกินกว่านั้นไม่ได้ โอ้หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่ว ละเวลา เคี้ยวข้าวคำหนึ่งก็ได้ หายใจเข้า แต่ไม่หายใจออกนะ หายใจออกนะโยม อยู่ได้ไหม ก็ต้องได้สโมเร่นะ เคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืน เคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืน เราพึงมีมนสิการ มีสติ นึกถึงคำสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้นึกถึงคำสอนพระเจ้าเถิด ว่าการกระทำตามคำสอนพระมีพระภาค เราควรทำให้มาก ต้องควรทำให้มากหนอ อย่าทำเป็นสมาธิสั้น ศรัทธาหัวเต่า ละละเลยเลยผุผุโผล่ ทำมันเป็นอาชีพเลย ทำให้มาก ทำให้มากหนอ และภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลา หายใจออก แล้วก็หายใจเข้า หรือหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเนี่ย เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระมีพระภาคเจ้า การกระทำตามคำสอน ของพระผู้มีพระภาค ว่าเราควรทำความดีให้มากหนอ วันนี้ทำความดีได้มากแค่ไหนโยมถามตัวเอง ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ จะประมาทได้อย่างไร หายใจหายเข้าก็บริกรรมว่าตายหายใจออกบริกรรมว่าตาย เดินไปไหนก็ซ้ายตายเนาะฟ้าตายเนาะซ้ายย่างเนาะ ซ้ายตายเนาะฟ้าตายเนาะ มีสติอยู่ทุกเมื่อ มีสติอยู่ทุกเมื่อ ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต ไม่หลงไหล ใฝ่ฝันในชีวิต ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติ เพื่อความ เสื่อมสิ้นไป ของอาสวะ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจะไม่เป็นผู้ประมาทอยู่ เราจะเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ และในบทตอนท้าย พระเจ้ากล่าวว่าอย่างไรเจ้ากล่าวว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษา มรณสติกำหนดไว้ด้วยลมหายใจเข้าออกด้วยประการฉะนี้แล นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สวดมนต์เป็นยาทาแต่เจริญวิปัสสนาเป็นยากินนะโยมนะ ทั้งกินทั้งทาโรคมันจะหายพลันนะโยม เนี่ย พุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่าเจริญมรณสติ วันละกี่ครั้ง7 ครั้งพะยะค่ะ โอ้โหตั้ง7 ครั้ง แต่ญาติโยมแฟนพันธุ์แท้ อาตมาอยากถามว่าโยมนึกถึงมรณสติวันละกี่ครั้ง วันละกี่ครั้งโยม ไม่ได้นึกเลยเจ้าข้า งานมันรัดตัวอย่างพิลาวันเกิดสมบูรณ์นี่พิจารณามั่งเปล่าว่า นึกถึงความตาย ไว้เถิดประเสริฐยิ่งนัก ไม่นึกแต่ความเกิดอย่างเดียว ความอยากได้ดีอย่างเดียวอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นจิตว่างตรงไหน มันจะจิตว่างตรงไหน เนี่ยต้องนึกถึงความ มรณะ นึกถึงความดับมั่ง เนี่ยพุทธเจ้า ถามอานนท์อานนท์ นึกถึงความดับนึกถึงมรณะ วันละ7 หน เนี่ยก็ยังดี ดีกว่าบุคคลที่ไม่ได้นึกสักหนเดียวเงี้ย ว่าอานนท์ก็ถามพุทธเจ้าอีกว่าแล้วพระองค์ล่ะพระองค์ ตถาคต เรา นึกถึงมรณสติ เรานึกถึงความตาย มากกว่าเธอกันแล้วกัน เธอ7 ครั้งนี่น้อยไป น้อยไป น้อยไปบอกอานนท์นึกน้อยไป เรานี่นึกถึง มรณสติ ทุกลม หายใจเข้า ออก เรานึกอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมรณสติเนี่ย เรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์เลย เนี่ยธรรมะบทเนี้ย เอาไปใช้ได้เลยนะโยมนะ เด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็นึกดี จะเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีอุบาสกอุบาสิกาญาติโยม นึกถึงมรณสติเป็นอารมณ์บ้างแล้วก็จะสบายใจ สบายใจสบายจิตด้วยประการฉะนี้แล งานดุริกาหมดเวลาไปแล้วนะโยมนะลาทีไม่ใช่ลาก่อนแล้วจะย้อน กลับมาบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลฟังใหม่ด้วยประการฉะนี้แล ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลมีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วงชัชวาล ในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานโยวนาสุขาโภคาปรปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเชื่อประกอบแล้วด้วยธรรมอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวัสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ สมดังมโนรสมโนมัยดังใจปรารถนาตั้งใจไว้สมประสงค์จำนงหมาย ทุกสิ่งทุกประการเทินขอเจริญพร